สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาบสุขุสุคนมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องคอมมี่ลูกชาวนา มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องเลาะทุ่งนาคือเก่าพี่น้องหักเลาะทุ่งนามื้อนี้ก็ สิมาเลาะหาเก็บผักขะแยงพี่น้อง เมื่ออันน่ะใส่แกงหน่อไม้เนาะ มื้อนี้ก็ได้มื้อนี้มาเลาะแถวทุ่งนานี่แหละพี่น้อง ผักขะแยงก็กำลังเริ่มงามพี่น้องมันเกิดอยู่แถวป่าเขานี่เนาะ เบิ่งหาบอนก่อนพี่น้อง เอามาเสียผักขะแยงบอนงามๆมาใส่แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงมื้อนี้เนาะ เข้าหน้าพี่น้อง หน้า หน้าลุงล่ามพี่น้องข้างนี้ ส่วน ส่วนกำข้างนี้มันหน้าโปรโตคอมเนาะ เขาปีนี้ก็บ่งามปานใดพี่น้องเอ้ยฝนก็ ป้าไปแล้วพี่น้องหลายทิศเลยแดดแห้งเลย บ่อน ใดสิโนนนี่ก็ เริ่มแห้งขอบลงอีกแล้วพี่น้อง คันฝนบ่ตกมาก็คือสิตายคาลำกาว่า เข้าหน้าปีนี้ มาพี่น้องบ่เว้าหลายดอกมาหาเก็บผักขะแยงพี่น้อง ต้นนี้ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นผักขะแยงต้นงามงามพี่น้อง หลังจากเก็บผักขะแยงแล้วพี่น้องเอ้ย พอทอคอมก็สิพาพี่น้อง ปล่อยเอางัวเมื่อพี่น้องคันสิปาไว้เพิ่นสดแกงหน่อไม้เพิ่นย้านงัวลักออกคอกพี่น้อง เพราะว่าบ่มั่นใจปานใดว่างัวกับงัวอ่า งัวงัวอยากตื่นคนนะจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเห็นคนแปลกหน้าบ่ได้ แต่อยากแล่นอยากบูหัวบูห้าวความย้านของเพิ่น มื้อนี้ก็ สิพาพี่น้องปล่อยงัวเมื่อพี่น้องจั่งแกงหน่อไม้กิน ตอนนี้งัวเพิ่นก็อยากออกแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ด สิบสองโมงนี่แหละพี่น้อง สิบสองโมงเข้าบ่ายแล้วแหละ ตอนหนึ่งโมงโอ้มดแดง มดแดง มดแดงเห็นทางในโคนไม้พี่น้องมันสม อึดบ่อนเฮ็ดเลยล่ะต้นไม้ก็บ่มีบักหลายๆหนึ่งเฮ็ดทางในโคนไม้ ไปเมื่อ เฮ้ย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  เมื่อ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  พี่พี่กระแตกระแต เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอ้ อ่ะงัวโคมเลยพี่น้องมานี่ <laughs> งัวตื่นทงอย่างแน่พี่น้องนะในเงาในเงากุกจิกนะพี่น้อง งัวขี้ยานพี่น้องเลยแนวนี้แหละ โอ้ย เมื่อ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  คอยย่างเมื่อคอยย่างเมื่อ แป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ตื่นแล้วรีบหล่นงัวก็ได้ ไวขนาด บรรยากาศมื้อนี้ก็ท้องฟ้าก็ จักแนวใดพี่น้องเอ้ยบาดครึ้มบาดแจ้ง เบิ่งแนวหนึ่งคือฝนสิตกเบิ่งแนวหนึ่งก็ จักแนวใดพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยังคือยามเกี่ยวข้าวเลยพี่น้อง ลมพัดวีวี ไปไปเมื่อเมื่ออย่าแวอย่าแว อ่ะส่วนเสือกพางนี่พอตะเข้ามามากันงัวพี่น้องเอ้ย กันงัวยันงัวเพิ่นแหวซีมเขาเมื่อนำ เพราะว่า ทางลงมันจะแคบนะจักหน่อย แล้วเสือกพางมานิ่งเอา <laughs> ไปไปมากินน้ำมากินน้ำ งัวดุยอันนี้พี่น้องเอ้ย ตัวดำๆนี่ มักเลาะซีมแถวข้างกระแทหน้าพี่น้องเอ้ยซีมไปซีมมาแล้วก็ซีมต้นเขาไปนำเพิ่นนี่ ไปไปย่างย่างย่างโอ้ยแดดเด้ ไวไวไว หลังจากขึ้นมาที่กันเพิ่นก็พากันกินน้ำพี่น้องเอ้ยอยากกินน้ำแห้งมื้อนี้อากาศร้อน ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยมาได้มาเบิ่งแม่ตะคอมเพิ่นสิโชว์ฝีมือแกงหน่อไม้สู่พี่สู่น้องกินพี่น้อง หลังจากขึ้นมาแต่เอา หาเก็บผักกะแยงกับไล่งัวขึ้นมาพี่น้องเอ้ยมาฮอดเฮือนแม่ตะคอมเพิ่นก็ต้ม หน่อไม้ถ่าเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องหากยังบ่ทันจืดดอกถ่าจักหน่อยพี่น้อง
ต้มหน่อไม้จืดเลยพี่น้อง น้ำเหลืองเอิ่มเติมเลย ไก่ก็คันดีดีเลยพี่น้องเอ้ย ลูกคอดีขนาดเลย พุ่นน่ะเว้าเท่าใดแฮ่งโซ่เสียงลูกคอ อันดับแรกของแม่น้องคอมทุกเทื่อที่แกงหน่อไม้พี่น้อง คือใส่ปลาแดกลงก่อนสำหรับเครื่องปรุงเนาะ ข้าวเบื่อผสมยานาง ผักคะพี่น้อง ผักคะ ผักน้ำ ผักเน่า ภาษาลาวเอิ้น ภาษาไทยนี่สิแม่นเอิ้นชะอม แป้งนัวพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย เสียงหม้อพดนี่คักขนาดเลย เดือดสุดๆ ผักขะแยงพี่น้อง ตักไปชิมก่อน เติมน้ำปลา แล้วก็เรียบร้อยพี่น้องปรุงเลย เรียบร้อยพี่น้อง มาเด้อบาดนี้ ล้างมือมากินข้าวนำกันเด้อ เบิดทุกคู่ทุกคน ทั้งเอื้อยอ้าย เอฟ ซี ทุกๆท่าน ลุงป้าน้าสาวเนาะ
ลูกยามลานกินข้าวห่วมเด้อแกงหมกไหม้เด้อ ตอน เที่ยง
สบายดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันได้บัดนี้เบิดสุขุสุคน
ถ้าโตแซ่บไปใส่นอกสุดจริงเลย
<laughs> ลงมือก่อนอีแม่
เอามาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เข้าทำกันพี่น้องเลยข้าวคอมสบายดีนะแม่
สบายดีลูกหล่ะ
โอ้
ป๊บ
ข้าวคอมยานเกาะพี่น้องเลย
จักแม่นยังกับกล้องเนาะ
เพิ่นอายน้องกล่องกับน้องไม้เพิ่นลิเพิ่น
มื้อเช้านี่กินข้าวบ่อิ่มก็เลยลงมือก่อนอยากกินข้าวแห้งๆเพราะว่าตาคอมเพิ่นน่ะนะ
อืม
ขอยังครับ ตาคอมบ่อยู่มื้อเช้ามีแต่หลอกกับหลอก เสียงรถพี่น้อง เออรถแถวนี้มานี่มีคนอยากขายงัวขายควายไปจัก
แล้วก็ชั้นแล้ว มันจะอยากกินที่ เจ้าเจ้า
เสียงไกลๆลงแค่นี้
ปลาโต้มานี่พี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้แซ่บสุดยอดเลยหรือว่าเป็นน้ำยาขาวแห้งบ่วะ กัดหลุดลูกโดดเบิ่งก็จะคำ อืม
เขาคอมก็ได้ไก่พาเที่ยวพี่น้องเอ้ย
ไก่ เดี๋ยวเขาใส่อีกแล้ว
เอาเบิ่งเนาะ หมุน ไล่ไปเรื่อยๆไก่เพิ่นก็ได้
ไก่เพิ่นว่า อื้อหือหือ
มันพักเวลาเก่ามันแหน่เห็นว่าก็ได้
มันเมื่อยเด้อค่ะ
มันจะเก่าบ่ให้มันเก่า
มันน่ะเอ้ย
น่ะ คือสู้ภัยสงคราม
พอแล้วให้เวลาเธอพักผ่อนแน่มันเมื่อยแล้วค่ะ มันหายได้ค่ะ
เวลาเก่าที่สิบ่มี ส่วนบรรยากาศมันนี่ก็ฮ้อนอบอ้าวพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่ง ผิวพรรณก็ฮู้พี่น้องเหือแตกออก
อืม ตะคอมกำลังสนั่นหวั่นไหวพี่น้องคลิปเฮาก็สิขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดี